อ่าสวัสดีครับ ผมนายสุทธิเกียรติเวชแดงนะครับ หรือว่าชื่อที่ใช้ในการทำงานศิลปะก็คือมิสเตอร์ต้นตระกูลครับ ก็ผมจบถ้าเริ่มเริ่มต้นการทำงานศิลปะก็คือผมเรียนที่มสวครับ จบปริญญาตรีที่มสวคณะศิลปกรรมศาสตร์ แล้วก็ไปต่อปริญญาโทที่สาขาทัศนศิลป์ที่คณะสถาปัตย์ที่พระจอมเกล้าลาดกระบังครับ ในในปี สองห้าหกศูนย์เนี่ยผมก็เรียนจบพอดีแล้วผมก็มีโอกาสนำงานเรียนทั้งหมดเนี่ยไปแสดงครั้งเดี่ยวครั้งแรกที่หอศิลป์จามจุรีที่จุฬาก็คือในปีหกหนึ่งก็คือนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานศิลปะทั้งหมดครับ ช่วงเวลาผ่านไปมาจุดหนึ่งตอนนี้ก็คือเป็นงานเดี่ยวครั้งที่สามของผมละ งานครั้งนี้มีชื่อว่าสตรีหมายเลขหนึ่งหรือว่าภาษาอังกฤษ Number One Lady ครับ เป็นงานเดี่ยวครั้งที่สามอ่าแล้วชิ้นนี้ก็คือเป็นงานเป็นงานชิ้นแรกของชุดเลยครับที่ทำจากทั้งหมดสามสิบชิ้นนะครับ เริ่มทำเริ่มทำครั้งแรกก็คือช่วงปีต้นปีสองห้าหกสอง สองห้าหกสามก็คือเป็นช่วงโควิดมาใหม่ๆพอดีเป็นชิ้นแรกที่ทำคอนคอนเซปต์โดยรวมของงานชิ้นเนี้ยก็จะก็จะพูดถึงมันเหมือนเป็นการรวบยอดใช้คำว่าอะไรดีรวบยอดคอนเซปต์โดยเราคือผมเขียนผู้หญิงมีผู้หญิงเป็นประเด็นหลักของงานชุดเนี้ยผมก็เลยนำใบหน้าต่างๆและสีสันต่างๆที่ผมชื่นชอบอะมารวบรวมให้เป็นผลงานชิ้นนี้แล้วก็เป็นผลงานชิ้นแรกและใหญ่ที่สุดของงานชุดนี้อ่ะเรามาดูชุดต่อชิ้นต่อๆไปกันอันนี้ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ใส่กรอบก็คือเป็นก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่เพิ่มเข้ามามีแตกต่างจะค่อนข้างแตกต่างกับงานชิ้นก่อนๆที่แบบเริ่มใส่ฉากเริ่มใส่บรรยากาศมาเพิ่มเติมและนอกจากจะวาดแต่ผู้หญิงอย่างเดียวอ่ะโซนนี้ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นใหญ่ๆเซตติดกันแน่นๆเลยในในชิ้นนี้ก็จะเป็นอ่าเนี่ยชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายที่เขียนมาก็คือชิ้นแรกที่เราเห็นนะก็จะเป็นคล้ายกันก็คือเขียนใบหน้าผู้หญิงแน่นๆติดกันแต่ว่าชิ้นสุดท้ายเนี่ยเนื่องจากเราเขียนสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเขียนในยุคโควิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะปิดท้ายซีรีส์นี้โดยการที่เขียนใบหน้าทุกคนอะใส่แมสหมดเลยก็คือเป็นมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ที่จะให้แบบ คนที่มาดูรู้ว่าเนี่ยเราทำงานทั้งสามสิบชิ้นเนี้ยในยุคโควิดนะครับ อะไรประมาณนี้คือคอนเซปต์ของชิ้นนี้ เนี่ยครับ ก็ ถ้าถามว่าทำ คอนเซปต์โดยรวมจะเป็นยังไงก็คือ ผมจะชอบผู้หญิงที่ มีความน่ารัก มีความสดใส มีความโลกสวย และทุกคนในรูปเนี่ยก็จะเป็นผมสั้นหมดเลย ถ้าทุกคนสังเกตก็คือ หลายสิบหลายร้อยผู้หญิงในผลงานชุดนี้ทั้งหมดอะทุกคนก็จะผมสั้นหมดเลย และทุกคนก็จะดู มีความไร้เดียงสา มีความน่ารัก มีความสดใส ก็คือตามตรงตามอุดมคติส่วนตัวของผมทั้งหมดเลย แล้วก็ สีสันก็ด้วย ผมก็จะเป็นคนที่ชอบ สีสันที่แบบสดใสหวานๆ ชอบโทนสีชมพูเป็นหลัก แล้วผมก็ชอบการ์ตูน ชอบ ขนมหวาน ชอบของหวาน ชอบ สิ่งต่างๆที่มันดูสดใสอะไรแบบนี้ก็เลย รวบรวมความชอบทั้งหมด มาไว้ในผลงานชุดนี้ นะครับในส่วนผลงานทั้งหมดก็จะมี สามสิบ ชิ้น ใช้เวลา สาม ปี ในการวาด ในส่วนของชิ้นเล็กนี้ผมก็จะใช้วิธีวาดพร้อมกันหลายๆชิ้นเลยครับ เพราะว่าเนื่องด้วยความความที่มันเป็นสีน้ำมันนะครับ มันจะต้องใช้เวลา ในการรอให้มันแห้งหรือว่าอะไรแบบพอสมควรเลย วิธีการก็คือผมก็จะวาด ชิ้นหนึ่งแล้วก็พักให้แห้งก่อน แล้วมาวาดชิ้นที่สองแล้วก็พักให้แห้งชิ้นที่สามอย่างเงี้ย ทำไปเรื่อยแล้วก็สี่ห้าชิ้นพร้อมกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆแบบเนี้ย ผมก็จะ วาดหลายๆชิ้นพร้อมกัน และทุกชิ้นก็จะเสร็จพร้อมกัน อะไรประมาณนี้ ส่วนชิ้นใหญ่เราก็ทำแยกเป็นชิ้นชิ้นๆไปครับ เนี่ยส่วน อ่าเราดูชิ้นนี้ก่อนก็ได้ครับ ชิ้นนี้ก็เป็น จุดเริ่มต้นของชิ้นเนี้ย เริ่มต้นจากผมเขียนบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดเลย ก็คือเนี่ยโทนสีแบบ มีหลากหลายมาก แทบจะเป็นงานแอบแตกอย่างละ แล้วก็พอสีมันแห้งแล้วอะผมก็จะมาเริ่มใส่เป็นตัวละครผู้หญิง แล้วก็ เนี่ยเป็น เนี่ยชิ้นนี้ก็จะประมาณคอนเซปต์ก็จะประมาณว่าหญิงสาวที่เป็น นางเอกของเรื่องเนี่ย แบกแบกเป้แบกความฝันแบกความชอบส่วนตัว ไปอยู่ในโลก อะไรสักโลกหนึ่งที่มีความ ในอุดมคติตัวส่วนตัวของเธอครับ ใช่ นี่คือคอนเซปต์โดยรวม ส่วนอ่ะเดี๋ยวเราชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่ง ที่ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันมี ยังคงเน้นคอนเซปต์ที่เป็นผู้หญิงเป็นนางเอกใช่ไหมครับแล้วก็ นำสีชมพูหลายๆโทน จากหลายๆยี่ห้อแล้วก็มาผสมกันให้ได้หลายเฉดอย่างเงี้ยก็คือแบบ เป็นการตอกย้ำว่าเนี่ยเออเนี่ยมันโลกสีชมพูนะ โลกความเป็นตัวแทนของความหวานแหววความ ความแบบสดใสของหญิงสาวที่ผมต้องการนำนำจะนำเสนออะไรเงี้ยครับอืม เราทีนี้มา มุมนี้ได้ไหมครับอ่า อันนี้ก็คือเป็นชิ้นที่สอง ที่ผมเขียนต่อจากชิ้นใหญ่ชิ้นแรกก็คือเขียนเมื่อปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ก็จะเป็นการรวบรวม หลายๆสิ่งที่ชอบมีกล่องของขวัญมี มีผู้หญิงมีเนี่ยแล้วก็ มีเนี่ยมีหูกระต่ายด้วยแล้วก็ชิ้นนี้ก็จะเป็นการใช้พื้นผิวที่ค่อนข้าง แน่นพอสมควรครับถ้าทุกคนอาจจะเห็นว่าเป็น texture ต่างๆอันนี้คือเนื้อสีหมดเลย เราก็พยายามแบบใส่ความสนุกไปด้วยไม่ได้ว่าแค่ลงสีตามช่องไปเฉยเฉยๆแต่ละส่วนก็จะมี ความสนุกของมันใช่ นี่ก็ด้วย แล้วก็อ่าแล้วก็อันนี้ครับที่นำเสนอก็เป็น มุมนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากนำเสนอคือช่วงโควิดที่มันล็อกดาวน์อะครับ ผมใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะมากแล้วก็นานมากก็คือช่วงเวลาที่เราเว้นว่างจากการเขียนสีน้ำมันอะผมก็จะใช้เวลาเขียนสีน้ำ ช่วงตื่นเช้าอ่ะก็เนี่ยชิ้นเล็กๆตื่นเช้าก็จะมาเขียนละได้สี่ห้าชิ้นละแล้วก็ ช่วงเวลากลางวันอ่ะเราก็จะเขียนสีน้ำมันปกติละแล้วช่วงก่อนนอน ก็จะกลับมาเขียนสีน้ำอีกรอบหนึ่งอีก สามปีที่ผ่านมาผมก็จะได้ งานสีน้ำเซตเนี้ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย ชิ้นเลยครับ แล้วผมก็ได้นำมาใช้ประโยชน์ในงานพวกนี้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่เราเด็ก ก็คือเป็นงานสีน้ำงานจริงหมดเลยครับ แต่ละชิ้นก็จะไม่เหมือนกัน อ่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นเรื่องราวคอนเซปต์เดียวกันครับเป็นโลกในอุดมคติส่วนตัวของผมที่มี ผู้หญิงเหล่าผู้หญิงเหล่า lady เป็นประเด็นหลักเป็นนางเอกของเรื่องครับ อ๋อแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น เป็นอ่านี้แก้วผมก็พยายามที่จะนำ ผลงานภาพวาด มาต่อยอดเป็น product ส่วนตัวก็คือ นะเพื่อที่แบบ ให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันสามารถเข้าถึงผู้คนมากขึ้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นงานชิ้นเล็กๆจากชุดเก่าๆที่ผมมามานี้ด้วย อืม ก็ นิทรรศการครั้งนี้ก็เป็นงานเดี่ยวครั้งที่สามของผม มีชื่อว่า Number One Lady หรือว่าสตรีหมายเลขหนึ่ง ก็จัดแสดงที่หอศิลป์กรุงเทพ ชั้นสี่ ห้องแสดงที่ สี่ศูนย์สี่ ศูนย์จริยศิลป์ แสดงไปจนถึง วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ครับ ก็คือหอศิลป์ปิดวันจันทร์ ก็ฝากติดตามฝาก มาเยี่ยมชม กันได้ครับ ก็ผม ก็จะพยายามมาเฝ้างานด้วยตัวเองให้บ่อยที่สุดเพื่อที่จะ ต้อนรับ แขกๆทุกแขกทุกท่านที่มา ชมงานนิทรรศการครั้งนี้ครับ